สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเข้าสู่ท่าที่ 17 และ 18 นะคะ เป็นการยืด Hamsting เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคนี้การช่วยยืดได้ทั้งขาเลยนะคะ เริ่มต้นนะคะจับส้นเท้าแล้วใช้ท่อนแขนเนี่ยกดขาลงแบบนี้ ก็จะยืดบริเวณเอ็นร้อยหวายแล้วนะคะ มืออีกด้านหนึ่งจับบล็อกนะคะ บริเวณกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ จากนั้นกดแล้วยืดครั้งที่ 1 3 ครั้งนะคะ 2 และครั้งที่ 3 จากนั้นนะคะท่าที่ 18 จากมือที่นักเรียนเคยอยู่ตรงนี้ ให้ย้ายมาบล็อกทางฝั่งตรงข้ามแทนนะคะ และทำการกดแยกยืดออกจากกัน จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อทั้ง 3 ส่วนเลยทั้งนวดและยืดในเวลาเดียวกันนะคะ 1 จุดที่ 2 กึ่งกลาง จุดที่ 3 ด้านบน ลูกค้าก็จะรู้สึกยืดและสบาย และนี่ก็เป็น 2 ท่านะคะ ท่าที่ 17 และท่าที่ 18 ในกลุ่มการยืดกล้ามเนื้อ Hamsting นั่นเองนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนสนใจสามารถกดติดตามครูเก๋ได้นะคะ ทาง YouTube Channel ทางด้านล่างนี้เลย หรือว่า Facebook ยืดเส้นเป็นนวดนั่นเอง และเดี๋ยวเรามาพบกับเทคนิคหน้านะคะ ครูจะนำอะไรมาสอนพวกเรานั้น อย่าลืมติดตามกันเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ